ฝันว่าโกนหนวด การเสี่ยงโชคจงแสวงโชคจากคนที่ไม่รู้จักมาก่อน และมาจากทิศตะวันออก ระวังการพบเจอกับคนแปลกหน้าที่ไม่ประสงค์ดี คุณจะมีลาภจากความเสน่หา ความรัก คนโสดจับพลัดจับผลูอาจได้เพื่อนรู้ใจมาเป็นแฟน จะต้องระวังเรื่องคนรักมีเกณฑ์นอกลู่นอกทาง คุณต้องเอาใจใส่คนรักให้ดี ถ้าไม่ระวังตัวระวังใจของตัวคุณเองให้ดีๆ จิตใจของคุณนั่นแหละที่จะทำให้คุณคิดเลยเถิดไปไกล ดวงการเงินการงาน จะมีโชคทางด้านการเงินมีราบรอยในช่วงสั้นๆ แต่ก็ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดอย่าประมาท เงินไม่คล่องมือ ต้องจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของท่าน หรือการเรียนของลูกหลาน หรือเพื่อซ่อมแซมที่อยู่อาศัย คุณจะหาเงินได้ก้อนใหญ่จากกิจการที่คุณทำอยู่ และอาจมีผู้ร่วมลงทุนกับคุณเพิ่มจากเดิม เลขนำโชค 0 5 3 3 6 9 9 0 9 6 1 7 5 6 4 8 9 0
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ